ซึ่งโอเคก็ โอเค สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมโดเคซิมี่สิงห์นะครับผม ในครั้งนี้ครับผมก็จะมาสอนเอ่อ live stream โดยการ cast เกมไป live stream ไปนั่นเองนะครับ แต่ครับก็คือรับรองหรือเปล่าเครื่องผมแม่งไลฟ์แล้วกระตุกตลอด ผมก็เลยใช้เป็นวิธีการไลฟ์แบบคุยกันบน YouTube นั่นนะครับ โอเคนะครับผมให้ท่าน เนี่ย นะครับ มันก็จะเป็นโปรแกรมนี้ครับกระชากอันนี้เลยครับ นะครับ นะครับเนี่ยนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับ เป็นตัว live stream บนมือถือนะครับไลฟ์เกมนะครับผม อ่าแล้วก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google Play ครับ เมื่อคุณเข้าไปที่ Google Play แล้วใช่ไหมครับผม ให้ท่านกดเข้าไปที่ ค้นหาครับ แล้วก็ เขียนไปว่า Gusher Gusher นะ พอเขียนอย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับ ค้นหาไปเลยครับ มันแป๊บเดียวนะครับผม นี่ครับ มันก็จะขึ้นเป็น ตัวบนเลยครับผม นี่ครับ ซึ่งมันสามารถ live stream เกมได้นะครับพัน นะครับผม live stream เกมบน YouTube นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับผมนะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัว live stream ทั่วไปนะครับ ก็ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมก็ บอกได้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกด แชร์กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ